แฮะ สุดเดิม เพิ่มเติมคือเผลอหัวมาอีกแล้วมึงโผล่หัวมาอีกแล้ว อยากกูนี่ก็ไหลลงไหลลงพะนมีเวลาไปจัดเขาทีเพราะแต่มารีวิวของอยู่นี่ เอา กรรไกรสามอันเมื่อกี้นี่ เอาไปเอามาเลยสินั่งกรรไกรกรรไกรได้สิแทงดากเด้อบัดนี้เด้อ ไปไปใส่เนาะบัดนี้เอาอันใหม่มาใส่อีกแล้วเอา ยามมีหลายก็ได้ สวัสดีจ้าแม่น้อย สั่งอะไรอีกแล้วมึงฉันสั่งเนาะ ขยันซื้อเนาะ เอ้าไปซื้อเบอร์ใดก็สั่งเอาตัวเนาะของมันต้องกินต้องใส่อ่ะ อืมหอมเกิบเกิบไหมเกิบอีกแล้วเกิบอีกแล้ว พี่น้องว่ากูเบื่อมึงเด้มึงมาอีกแล้วเกิบมึง อย่าฝ่าเบื่อนะคะอย่าฝ่าเบื่อหนังหน้านะคะ อันนี้มันเป็นความสุขของเดียนล้วนๆ เดียนอยากได้อ่ะเดียนอยากได้อ่ะเดียนก็ซื้อสิคะ เดียนอยากได้สีดำ ใส่เฮ็ดงานพูดแล้วบ่ได้มาใส่เที่ยวนะจ๊ะใส่เฮ็ดงานหนาฮ้อนนี่แหละจ้า ลองมึงก่อนเขาบอกว่านิ่มถ้าบ่นิ่มไปฟาดใส่หนังหนาขึ้นว่าซั่น แม่นบ่ล่ะกูสั่งเบอร์สี่สิบมันคือพอดีตีนคักแท้ล่ะ สี่สิบจังได๋มันคือน้อยแท้เนาะบาทนี่เนาะ มันใช่ไหม ยี่ห้อนี้น่ะพี่น้องมันมาจากไหน เมืองจีนหรือเปล่า โอ้ยซื้อกูเนี่ยเห็นซื้อเจ้าของแหละแม่ใหญ่น้อยว่าซั่นว่า เขาหูนังหนาหมดแหละคันแม่ใหญ่น้อยแล่นเขาเว็บใดนั่นบ่แม่นดอก เบอร์สี่สิบอีหลีนั่นแหละเขาเขียนอยู่สี่สิบ มึงอย่าไปหาว่าเขาสิตีแขวมึงเด้อคันบ่แม่น เออ เออเออ ตาหักเนาะ ถึงคนมันจะน่าไม่น่ารักรองเท้าน่ารักก็พอ ลองก่อนไม่ใส่ส้นหรอก อยากหาแต่รองเท้านิ่มๆท่านพี่น้องจ๋าตอนนี้ต้องการรองเท้านิ่มๆมากเลยอุ๊ยเลิศอ่ะพี่น้อง เธอ เธอจ๋า มันเลิศอหลีเด้มันเลิศอีหลีได้พี่น้อง อุ๊ยมันโอเคอะ มันก็จะพอดีกับถุงเท้าฉันซื้อมาใหม่นะสิถุงเท้าแท็กแท็กซี่ฉันน่ะถุงเท้าเซ็กซี่ฉันน่ะพอดีเลย <laughs> ไม่ต้องใส่ให้มันร้อน เพราะว่าซื้อมาแล้วจำได้แล้วเอาไว้ไหนวะซื้อแล้วจำบ่ได้พี่น้องเดี๋ยวก่อนหาก่อน เสื่องไว้หู้ได้อีกเนาะ อีชนะซื้อแต่ว่าบ่ชนะจำได้บัดนี้เอาไปไว้ใส่อีกถุงเท้านะ ได้แล้วพี่น้อง เพิ่งซื้อบับๆนี่ ถุงเท้าเซ็กซี่อ่ะเพิ่งซื้อมาเพิ่ง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยหาเดี๋ยวค่อยหา เดี๋ยวสิอามาโซ่อยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถ่ายคลิปแล้วกันเนาะคลิปนี้อาจจะยาวหน่อย อาจจะเพ้อเจ้อก็อย่าว่ากัน เดี๋ยวก่อนค่อยย่านค่อยนั่งกันไก่ นี่นับไปก่อน เออเห็นแล้วกรรไกรหยิบออกแล้วมันสิเสียบดากบัดมามาหลายอันแห้งกรรไกร ใจเย็น ไม่ได้ซื้อให้แต่ตัวเองนะไม่ได้รักแต่ตัวเองนะรักคนอื่นก็รักอยู่นะ รักผัวนะไม่ใช่ว่าไม่รัก ขนมจีบลำดวนพี่น้องเอ้ยเศร้าปีลำสิบปีลำเศร้าปีลำว่าแต่ได้เห็นเศร้าหาโคน คือพ่อเมืองศรีสะเกษเนาะเมืองดอกลำดวน นี่ ซื้อมาไว้ให้คุณพี่กินกาแฟยามเว้นเมียไม่อยู่เข้าใจไหมคะ อ่า ขนมเปี๊ยะไส้หมูหยองนางชอบอันเนี้ยนางเคยกินแล้วถ้าอันที่นางไม่เอาเคยเอาเข้าปากนะนางก็ไม่โอ นางก็จะบ่น สั่งมาสิบอันร้อยหนึ่ง อันนี้เนี่ยเปี๊ยะคุณแม่นี่คุณแม่สิกิน เปี๊ยะเนื้อนวลไข่เค็มสูตรหวานน้อยเปี๊ยะปุ๊บปั๊บว่าสันเจ็ดสิบเก้าคน อันนี้กับเปี๊ยะโคตรไส้ว่าสัน เปี๊ยะโคตรไส้ ไส้บึ้ม อันนี้ เปี๊ยะไข่เค็มไส้บึ้ม ราดซอสไข่เค็มเจ้มจนไข่เค็มบึ้มเต็มใบ เหมือนกัน บ่ได้ฮักแต่เจ้าของฮักพ่อใหญ่ก็ฮักอยู่ค่ะ ก็ซื้อให้นางนำนั่นล่ะค่ะซื้อมาให้นางกิน สิเอาไปทิ้งไว้ให้นางแล้วนี่เทออกนี่นางกินได้อันเนี้ย สิไปใส่ตะกร้าไว้ให้นางให้นางเลือกกิน อันนี้มันนุ่มเถาเข้ม อันนี้ใส่ทุเรียนไข่เค็มอุ้ยมันมันปนกันนะเฮียเดี๋ยวเฮียกินเป็นไหมนี่เฮียไม่ได้อ่านภาษาไทยเป็นนะนี่ตายแล้ว อันนี้นะเฮียรู้อยู่ว่าเฮียเคยกินไม่มีปัญหาแต่อันนี้เฮียจะเคยไหมล่ะอันนี้ไข่เค็ม อันนี้ไส้สับปะรด สับปะรดสองไข่เค็มหนึ่งทุเรียนไข่เค็มหนึ่งอุ้ยรู้ละ ทุเรียนไข่เค็มสองสับปะรดสองไข่เค็มหนึ่ง ปลาแล้วเจ็ดสิบเก้าโคนกูได้ห้าชิ้นแค่นั้นเองเหรอ อีห่านี่มึงคือแพงกว่าอันนี้อีกวะ แต่อันเนี้ยเดี๋ยวจะมากินพร้อมกันกับเพิ่น ต้องผ่าแล้วกินนำกัน บ่สั้นละผ่าแล้วมันสิเหลือ นี่คือสิ่งของที่ฉันซื้อไว้ให้เพิ่นกิน เดี๋ยวค่อยจะเอาไปเก็บใส่ตะกร้าให้ดูเด้อ ไปน้ำกันไปน้ำกันไปน้ำกันเอาขนมไปเก็บไว้พ่อใหญ่ อุ๊บ ตายแล้ว ว้าสิตายตืม เนี่ย อันนี้คือเพิ่นหูอันนี้คือให้เพิ่นกินนี่ค่ะ แหงบ่ อันนี้นี่คือเอาไม้เพิ่นกินนี่เพิ่นกินกับกาแฟยามบ่ายเวลาอยู่บ้านผู้เดียวเมียไปเฮ็ดงาน นี่ค่ะ เป็นหยังจังซื้อตัวนี้มาให้เพิ่นกินเพราะว่า เพราะว่า ทุกวันทุกอาทิตย์แม่หน่อยจะเอาขนมมาให้เป็นแม่หน่อยเฮ็ดเค้กนะคะเฮ็ดเค้กไว้ให้เขากินกาแฟอยู่หม่องเฮ็ดงานอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะแม่หน่อยจะเฮ็ดเค้ก เฮ็ดเค้กถาดใหญ่ๆอาทิตย์หนึ่งสิเฮ็ดอยู่ประมาณสองเทื่อหรือสามเทื่อแล้วแต่ว่าคันลูกค้าหลายก็สามเทื่อต่ออาทิตย์ มื้อเว้นมื้อ ไว้เขากินกับกาแฟแล้วก็พนักงานกินน้ำแล้วก็ให้ลูกค้ากินในบุฟเฟ่นะคะ ที่นี่ก็เลยเอามาให้พ่อใหญ่พ่อนายบอกว่าเอาไปฝากแฟนเธอด้วยเธอทำงานทั้งวันแฟนเธออยู่บ้านคนเดียวไว้เขากินกับกาแฟ นายข่อยน่ะดีอีหลีเด้ข่อยสิบอกให้แต่แต่ข่อยเฮ็ดงานมานี่ ข่อยโชคดีเจอนายดี สุดๆเลยสองคนแล้ว คนแรกคือผู้ประสิประสาทวิชาให้ห้านข้างๆแล้วก็มาปูนี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งรองเท้ารองเท้าต้องตกใจนะคะเพราะว่าช่วงนี้วันนี้คุณจะเห็นหนังหน้าอีน้อยในสภาพนี้เพราะอีน้อยมารีวิวของอยู่ค่ะยังเต็มห้องนอนอยู่เลยนะคะบางส่วนก็เก็บไปแล้วบางส่วนก็ยังไม่ได้เก็บนะคะ เนี่ยพี่น้อง ก็คือว่าอันฉันชอบอ่ะ ฉันชอบอ่ะมันสวยอ่ะ เว้ย เบอร์สี่สิบอ่ะเธอมันโอเคมากเลยเธอ เธอยี่ห้อนี้มันโอเคแล้วแหละคู่นี้น่ะหนึ่งพันบาท คู่ละหนึ่งพันบาท เดี๋ยวไปหาถุงเท้ามาใส่คู่คนเบ้รองเท้ากิ๊บเก๋สิไปใส่ถุงเท้าอัน หนาหนาตันตันมันไม่โอเคนะจะบอกให้นะมันไม่โอเคนะ เนี่ย ฉันก็ซื้อมาถูกอยู่นะวันนั้นฉันรีวิวไปแล้วนะ คู่ละเก้าโคนเองนะ มันมีหลายแบบบริใส่พิษขางได้จ้ะเด้อพี่นะ เมื่อถุงนี่เศร้าสี่โคนนี่ หนึ่งครู สองครู สามครู สี่คู่หาคู่เอาหาคู่ หาคู่มึงให้กูเก้าโตนบอกหนึ่ง หนึ่งคู่ สองคู่ สามคู่สี่คู่ห้าคู่หกคู่เด้อค่ะยี่สิบสี่โคน มีหลายแบบใส่ให้เบิงเด้นี่ใส่ให้เบิง มันมีหลายแบบค่ะ มันคละกันมาจังเสียมีหลายแบบ หกคู่ถุงหนึ่งยี่สิบสี่โคน เนี่ย หน้าฮ้อนมันก็ต้องใส่แบบนี้สิคะมันจะได้สวยอะค่ะ เดินในร้านอาหารนะคะ อย่างน้อยก็แบบว่า ลูกค้าเนี่ยเอออีนี่มันก็โอเคได้เนาะ เห็นมึงเห็นงาน มึงก็หามาใส่แบบโอเคโอเคเลิศเลิศผุดเด้ เขาว่าหย่องย่องเจ้าของเอ้าก็บ่ได้ซีเรียสเด้ก็ยังว่าคนมันมักเนาะ <laughs> อะฮืออะฮือไปแล้วพี่น้องบ้านนี้ใส่หัวเจ้าของไปก่อนเด้อจ้า รักนะจุ๊บจุ๊บ